สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชน รายการที่จะนำเสนอภารกิจสำคัญของทุกเหล่าทัพ เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบแปดนาฬิกาหลังเคารพธงชาติ วันนี้อยู่กับผมณัฐรุตถาพรทองสุทธินะครับ และฝากคุณผู้ชมนะครับรับชมรายการย้อนหลังได้นะครับที่ YouTube Channel ที วี ไฟว์ เอช ดี วัน และเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ที วี ไฟว์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ครับวันนี้นะครับเรามาเริ่มต้นกันด้วยภารกิจของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับพร้อมด้วยผู้แทนเหล่าทัพวางพวงมาลาในโอกาสวันที่ระลึกทหารอาสาสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง พลเอกชัยชาญช้างมงคลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมผู้แทนนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนำพวงมาลาวางที่อนุสาวรีย์ทหารอาสาสงครามโลกครั้งที่หนึ่งบริเวณท้องสนามหลวงเนื่องในวันที่ระลึกทหารอาสาสงครามโลกครั้งที่หนึ่งพร้อมด้วยผู้แทนผู้บัญชาการเหล่าทัพได้แก่พลเอกพิสิทธิ์ธีระเดชาชาติผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมพลอากาศเอกสายศักดิ์คันพาฉายผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษกองทัพไทยพลเอกสุรชาติจิตแจ้งผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษกองทัพบกพลเรือเอกการดีอุบลผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษกองทัพเรือพลอากาศเอกทศวรรณรัตนรัตนแก้วการผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษกองทัพอากาศและพลเอกสิริพงษ์วงขันตีผู้อำนวยการองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกรวมทั้งผู้ช่วยทูตทหารต่างประเทศประจำประเทศไทยหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนตลอดจนทายาทของทหารอาสาสงครามโลกครั้งที่หนึ่งร่วมพิธีเพื่อสดุดีและรำลึกถึงวีรกรรมของทหารอาสาไทยที่เดินทางไปร่วมรบในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งณทวีปยุโรปซึ่งได้แสดงความกล้าหาญและเสียสละจนเป็นที่ประจักษ์แก่นานาอารยประเทศสร้างเกียรติภูมิและยังประโยชน์แก่ประเทศชาติสืบมาจนถึงปัจจุบัน สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมและมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับร่วมลงนามในบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการด้านการพัฒนาการศึกษาและการพิจารณาทางกฎหมายตามอำนาจศาลทหารนำไปสู่การอำนวยความยุติธรรม ที่คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหงสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมโดยพลเอกประชาพัฒน์วจนรัตน์เจ้ากรมพระธรรมนูญผู้แทนปลัดกระทรวงกลาโหมและผู้ช่วยศาสตราจารย์วุฒิศักดิ์ลาภเจริญทรัพย์รักษาราชการแทนอธิบดีมหาวิทยาลัยรามคำแหงร่วมลงนามในบันทึกข้อตกลงว่าด้วยการประสานความร่วมมือทางวิชาการระหว่างสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมโดยกรมพระธรรมนูญกับมหาวิทยาลัยรามคำแหงเพื่อส่งเสริมความก้าวหน้าและสนับสนุนพัฒนาด้านวิชาการเกี่ยวกับหลักสูตรการศึกษาของคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหงและการศึกษาอบรมของกรมพระธรรมนูญทั้งทางทฤษฎีและทางปฏิบัติเพื่อส่งเสริมด้านการวิจัยการบริการวิชาการแก่สังคมและการพัฒนาศักยภาพของบุคลากรทั้งสองฝ่ายรวมถึงนักศึกษาของมหาวิทยาลัยรามคำแหงสู่การปฏิบัติงานด้านกฎหมายในการอำนวยความยุติธรรมอย่างมีประสิทธิภาพเป็นไปตามมาตรฐานสากล ในการนี้พลเอกประชาพัฒน์กล่าวว่าสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมและมหาวิทยาลัยรามคำแหงต่างตระหนักร่วมกันถึงความสำคัญในการพัฒนาและเผยแพร่การศึกษากฎหมายกระบวนการพิจารณาทางกฎหมายรวมถึงการศึกษาเกี่ยวกับการบังคับใช้กฎหมายทหารในการอำนวยความยุติธรรมของบุคคลที่อยู่ในอำนาจศาลทหารการลงนามนี้ถือเป็นโอกาสสำคัญของการร่วมมือเพื่อประโยชน์ด้านการพัฒนาความรู้เกี่ยวกับกฎหมายของบุคลากรทั้งสองฝ่ายรวมถึงการถ่ายทอดองค์ความรู้ทางด้านกฎหมายทหารและสามารถถ่ายทอดโอกาสที่ได้รับสู่การพัฒนาประเทศชาติสืบไป เจ้ากรมการทหารช่างนะครับมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลค่ายภาณุรังสี พลโทอนุสรณ์ปัญญบูรณ์เจ้ากรมการทหารช่างได้มอบสิ่งอุปกรณ์ทางการแพทย์ทันตกรรมจำนวนห้ารายการมูลค่ากว่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพัน บาทให้กับแผนกทันตกรรมโรงพยาบาลค่ายภาณุรังสีโดยมีพันเอกวีระเดชวรรณศิลป์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลค่ายภาณุรังสีเป็นผู้รับมอบสืบเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ได้คลี่คลายลงทำให้การบูรณาการด้านการทันตกรรมได้เริ่มดำเนินการมากขึ้นการเตรียมความพร้อมในการรับการรักษาผู้ที่เข้ามาใช้บริการจึงต้องมีการปรับปรุงระบบอากาศและจัดหาเครื่องมืออุปกรณ์ที่มีการป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อทางอากาศให้ปลอดภัยทางเจ้าหน้าที่และผู้มาใช้บริการเจ้ากรมการทหารช่างมีความห่วงใยในเรื่องดังกล่าวจึงได้ดำเนินการทุนทรัพย์ส่วนตัวจัดซื้อเครื่องดูดฝอยละอองนอกช่องปากจำนวนสองเครื่องและเครื่องฟอกอากาศสามเครื่องพร้อมค่าติดตั้งเครื่องดูดอากาศและม่านกั้นเพื่อใช้ปรับปรุงระบบอากาศ ภายในแผนกทันตกรรมเพื่อให้ผู้มาใช้บริการและทันตบุคลากรมีความปลอดภัยจากการติดเชื้อ กองทัพนะครับยังคงเป็นที่พึ่งของประชาชนซึ่งวันนี้จะลงพื้นที่ใดบ้างไปติดตามกันครับ ไปเริ่มต้นกันด้วยที่โรงพยาบาลค่ายพิชัยดาบหักมณฑลทหารบกที่ สามสิบห้า จัดชุดแพทย์เคลื่อนที่และชุดจิตอาสาพระราชทานออกให้บริการทางการแพทย์เบื้องต้นให้กับผู้ป่วยติดเตียงและผู้สูงอายุเพื่อให้การช่วยเหลือบรรเทาทุกข์เบื้องต้นพร้อมให้คำแนะนำและเสนอแนะวิธีการดูแลผู้ป่วยติดเตียงและผู้สูงอายุการป้องกันโรคที่มากับฤดูหนาวเช่นโรคไข้หวัดใหญ่โรคไข้หวัดโรคปอดบวมและโรคอุจจาระร่วงเฉียบพลันการแนะนำการล้างมือทุกๆครั้งและให้ความรู้การป้องกันตนเองจากการแพร่กระจายของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า และรับฟังปัญหาความต้องการณหมู่ที่ สิบสอง ตำบลงิ้วงาม อำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์พร้อมมอบข้าวสารอาหารแห้งยาสามัญประจำบ้านอีกทั้งยังเป็นการปรับปรุงภูมิทัศน์รอบบ้านและพ่นหมอกควันในห้วงเวลาปลายฝนต้นหนาวอีกด้วย ที่แปลงนาข้าวณบ้านตาโงหมู่ห้าตำบลเนินงามอำเภอรามันจังหวัดยะลาหมวดทหารพรานหญิงหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบเอ็ด พร้อมด้วยชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนกองร้อยทหารพรานที่ สี่หนึ่งศูนย์แปด คณาจารย์มอปัตตานีคณะอาจารย์วิจัยมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาผู้นำชุมชนผู้นำท้องถิ่นผู้นำศาสนากลุ่มแม่บ้านกลุ่มเสื้อเขียวคณะครูนักเรียนโรงเรียนบ้านบือดองและประชาชนในพื้นที่ร่วมกิจกรรมลงแขกดำนาเพื่อพัฒนาสัมพันธ์อันดีงามของทุกภาคส่วนและเสริมสร้างการมีส่วนร่วมสร้างความสามัคคีในชุมชนเพื่อเป็นการสืบสานวัฒนธรรมอันดีงามและเป็นการสร้างความรักความสามัคคีของประชาชนในพื้นที่สำหรับการปลูกข้าวในแปลงนาดังกล่าวเป็นการดำนาซึ่งเป็นการนำพื้นที่มาใช้ประโยชน์ให้เกิดมากที่สุด ส่วนตอนนี้นะครับพักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อครับ
ในวิกฤตครั้งที่ผ่านมา มีหลายเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น เราได้บทเรียนบางอย่าง และทำให้เรารู้ว่าเราละเลยการวางแผนชีวิตมากแค่ไหน และนี่คือจุดเปลี่ยน เปลี่ยนเพื่อระเบียบทางสังคมและสุขอนามัยของส่วนรวม เปลี่ยนเพื่ออนาคตที่มั่นคง พร้อมแบ่งปันและให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ในทุกวิกฤตที่ผ่านมาคือบททดสอบความแข็งแกร่งของเรา มาร่วมสร้างภูมิคุ้มกันของชีวิตด้วยการเปลี่ยน เปลี่ยนเพื่อก้าวไปสู่ ชีวิตวิถีใหม่
น้องเล็กของกองทัพบกนะครับยังคงได้รับการดูแลทั้งสุขภาพและความเป็นอยู่ในรั้วของกองทัพเป็นอย่างดีซึ่งล่าสุดนะครับก็มีหลายคนได้รับการคัดเลือกนะครับเพิ่มโอกาสความก้าวหน้ามีอาชีพที่มั่นคงในชีวิตด้วย ที่หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษได้ดำเนินการทดสอบสมรรถภาพร่างกายสำหรับทหารกองประจำการผลัดที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และผลัดที่สองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่มีคุณสมบัติครบตามที่กองทัพบกกำหนดในรูปแบบ Army New Normal เพื่อคัดเลือกเป็นนักเรียนนายสิบทหารบกเหล่าทหารราบประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครั้งที่สองจำนวน หกร้อยสี่สิบห้า นาย และหลักสูตรส่งกำลังทางอากาศเพื่อเป็นทหารพลร่มอีกจำนวนหนึ่งณสนามกีฬาศรีหราชเดโชหน้ากองบัญชาการสงครามพิเศษค่ายสมเด็จพระนารายณ์มหาราชอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีซึ่งมีทหารกองประจำการจากหน่วยต่างๆในพื้นที่จังหวัดลพบุรีเข้าร่วมทำการทดสอบเป็นจำนวนมากโดยมีพลตรีณพลวงศ์วัฒนะเสนาธิการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษเป็นประธานดำเนินการทดสอบตามที่กรมยุทธศึกษาทหารบก ได้กำหนดรวมถึงจัดระเบียบความเหมาะสมตามสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า สำหรับทหารกองประจำการที่ผ่านการทดสอบสมรรถภาพร่างกายเรียบร้อยแล้วจะได้เข้ารับการสอบภาควิชาการเพื่อคัดเลือกในระดับกองทัพบกในลำดับต่อไปอีกด้วย พลตรีสามารถมโนรสมงคลผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สามสิบหกและคุณกฤชพรมโนรสมงคลประธานสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขามณฑลทหารบกที่สามสิบหกพร้อมด้วยคณะผู้บังคับบัญชาและสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขามณฑลทหารบกที่สามสิบหกร่วมกิจกรรมการพบปะญาติของทหารใหม่ผลัดที่สองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ สนามฝึกกองร้อยมณฑลทหารบกที่สามสิบหกจัดกิจกรรมประกอบด้วยการตรวจคัดกรองโควิด สิบเก้า การให้บริการทางการแพทย์จากโรงพยาบาลค่ายพ่อขุนผาเมืองกิจกรรมการแสดงดนตรีจากหมวดดุริยางค์มณฑลทหารบกที่สามสิบหกจากการสอบถามทหารใหม่และญาติรู้สึกดีใจที่ทางหน่วยได้จัดกิจกรรมนี้ขึ้นรวมทั้งเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับทหารใหม่และญาติทหารใหม่ได้เป็นอย่างดี โรงพยาบาลค่ายพิชัยดาบหักมณฑลทหารบกที่สามสิบห้าได้ดำเนินการตรวจคัดกรองโรคเบื้องต้นทันตกรรมฉีดวัคซีนป้องกันโรคให้ความรู้และการปฏิบัติตามมาตรการเฝ้าระวังและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ของกรมแพทย์ทหารบกให้แก่ทหารกองประจำการผลัดที่สองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีการให้คำแนะนำการป้องกันตนเองจากโรคลมร้อนและแนะนำการเฝ้าระวังโรคที่มากับฤดูหนาวเช่นโรคไข้หวัดใหญ่โรคไข้หวัดโรคปอดบวมและโรคอุจจาระร่วงเฉียบพลันรวมไปถึงการแนะนำการล้างมือทุกครั้งเมื่อมีโอกาสให้ความรู้การป้องกันตนเองจากการแพร่กระจายของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า การฝึกแบบ New Normal เพื่อให้น้องๆทหารใหม่นะครับได้ฝึกอย่างปลอดภัยและป้องกันได้อย่างทันท่วงที กองทัพภาคที่สี่นะครับจัดชุดประชาสัมพันธ์ Delivery แนะนำการใช้สื่อโซเชียลมีเดียอย่างสร้างสรรค์และรู้ทันโลกออนไลน์ ศูนย์ประชาสัมพันธ์กองทัพภาคที่สี่จัดทำโครงการชุดประชาสัมพันธ์ Delivery กองทัพภาคที่สี่แนะนำการใช้โซเชียลมีเดียและการใช้สื่อสังคมออนไลน์อย่างสร้างสรรค์ให้กับกำลังพลนายทหารสัญญาบัตรนายทหารประทวนและทหารกองประจำการของหน่วยภายในค่ายวชิราวุธเข้าร่วมรับฟังทั้งนี้นะครับเป็นไปตามนโยบายของกองทัพบกที่ให้กำลังพลมีความรู้เท่าทันเทคโนโลยีการสื่อสารสื่อสังคมออนไลน์และโซเชียลมีเดียเสริมสร้างการตระหนักรู้ข่าวสารที่เป็นประโยชน์ใช้สื่อสังคมออนไลน์อย่างเหมาะสมโดยเฉพาะการปฏิบัติงานที่สำคัญของกองทัพบกในการช่วยเหลือประชาชนและการสร้างการรับรู้ในเรื่องข่าวสารที่เป็นประโยชน์สู่พี่น้องประชาชนได้อย่างกว้างขวางในทุกแพลตฟอร์ม
กับผมพลทหารภูวนายรนุจิตสังกัดร้อยมทบสี่หนึ่งความรู้ที่ได้ในวันนี้คือทำให้คนรุ่นใหม่ใช้สื่อโซเชียลได้อย่างถูกต้องและเหมาะสม สามารถสร้างการรับรู้ให้กับพี่น้องประชาชนได้อย่างถูกต้อง ผมคิดว่ามีประโยชน์มากๆครับ
จากที่อบรมเรื่องของโซเชียลมีเดียวันนี้นะครับ ก็คือมันทำให้เราได้รู้ถึงวิธีการใช้มากขึ้นครับ ก็คือทั้งวิธีการ save ตัวเองไม่ให้ตกเป็นเป้า หรือว่าการ save ตัวเองไม่ให้ ทำเป็นแบบข่าวเสื่อมเสียหาย เพราะว่าเราเราเดี๋ยวนี้มันอย่างที่เรารู้ก็คือมันจะมีเรื่องของ fake news ข่าวปลอมเข้ามาเยอะ แล้วก็ทำให้เรารู้ว่าเราจะต้อง save สื่อยังไง ให้มันเป็นประโยชน์ต่อตัวเองแล้วก็ต่อคนอื่นครับ แล้วก็อย่างนั้นคือเรื่องของโซเชียลมีเดียนะครับคือที่สำคัญก็คือเราสามารถนำเรื่องของเราเนี้ยครับไปเผยแพร่หรือว่าแบบไปสอนคนรอบข้างได้อย่างอย่างเช่นคนใกล้ชิดคือครอบครัวเพื่อนหรือว่าจะเป็น ทั้ง ปู่ย่าตายายเพราะว่าเดี๋ยวนี้เราต้องบอกได้ว่าเรื่องของโซเชียลมีเดียมันเข้าใกล้ตัวเรามากขึ้นครับ
และสำหรับวันนี้นะครับรายการเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชนหมดเวลาลงแล้วเราจะลากันไปด้วยบทเพลงทหารแห่งแผ่นดินสวัสดีครับ
เกิดมาเพื่อเป็นรั้วของแผ่นดิน หยัดยืนด้วยชีวิตที่ห้าวหาญ จะไม่กลัวยากเย็นจะไม่เกรงภัยพา พิทักษ์แดนดินถิ่นบ้านที่ผูกพัน เกิดมาด้วยมีหัวใจทหาร มั่นในปณิธานที่ใฝ่ฝัน จะให้ชาติดำรงปกป้ององค์ราชัน